สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนจีเป็นและเพื่อนๆแฟนแกะโชว์แล้วก็ลองตัวเราวันนี้นะครับผม <laughs> ลิ้นกูพันแรงหนาแล้ววันนี้เพื่อนแฟนการบินทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชว์ช้าเกินรอของเราใน EP นี้จะมาทำการแกะ One Piece Card Game OP 03 นั่นเองครับทุกคน ว้าใหญ่มากโคตรดีอะดูหน้ามันดูนะหน้าตาโรคจิตจ้าต่ออีสานคุรนแม่งเท่จัด เราพูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนป่ะเราไปดูกล่องกันนะครับ ตัวกล่องข้างหน้าก็จะเป็นคาตาคุริกับ รุจินั่นเองครับผมก็จะมีบอกตรงนี้นะครับ ผมมีการ์ดพิเศษ1ใบให้เรานะครับซองสีขาวแบบนี้นะครับ เหมือน volume ที่2เนาะแล้วก็อันจะมีทั้งหมด24แพ็คใช่ไหม127ใบนั่นเองครับทุกคนก็จะมีเดี๋ยวดูดิ มีการ์ดอะไรมั่ง อ่านไม่ออกการ์ดที่อะไรก็ไม่รู้ โอเค เอาเป็นว่ามีการ์ดตามพวกนี้นะครับผม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าข้างในมีแบบไหนบ้างนะครับ มันก็ต้องมีสุ่มๆมาเนาะทุกคน โอเคมา ผมแกะเลยแล้วกันนะ ผมไม่อยากให้กล่องมันเสียวทุกคน ผมค่อยๆแกะนะ <laughs> จะเริ่มรีวิวแล้วนะ มาครับทุกคนแกะซองข้างในมาแกะหมดเลยดีกว่านะ <laughs> แกะว่ะลิ้นกูไปเลยแกะหมดเลยนะครับผม มา24ซองนะครับ1กล่องพอดี มาเราเริ่มจากใบแรกกันเลย สวยว่ะทุกคน นั้นเอาเป็นว่าผมเก็บซองแรกก่อนแล้วกันนะ เราจะได้แบบไอ้นั่น ชิวๆนะครับผม โอเคครับทุกคน นี่เฮ้ยโอ้โห อันนี้มันที่ ADS Lobby ใช่ไหมอันนี้ ADS Lobby นะครับผม นี่ใบแรกเลย แล้วก็อันนี้เป็นแม่ทัพขนมหวานใช่ไหมทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม แม่ทัพเทียนมาช่างมันเถอะ <laughs> อันนี้เป็นโจซาคุกับจอนนี่ใช่ไหมครับ โอเค อันนี้หนูเขาชื่ออะไรนะอุ๊ยเห็นข้างหลังแล้วชิบหาย อันนี้น้องก็ชื่ออะไรนะที่อยู่ใน Water 7 ที่เป็นน้องที่พูดมากๆหน่อย <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้วทุกคน โอเคมา ต่อมาก็เป็นคนนี้เฮียคนนี้ก็อยู่กับซันจิแต่จำชื่อไม่ได้แล้วมันนานแล้วอะทุกคน ใครจำชื่อคนเหล่านี้ได้ที่แบบผมจำไม่ได้นี่แต่คอมเมนต์คุยเล่นได้นะครับผม ต่อมาก็เป็นอารอง ตอนแรกคิดว่าเป็นโฮดี้นะครับ แต่เป็นอารองนะครับรูปแบบ L เฮียทำไมอารองขาวดำมันสวยจังอะ ทุกคนเฮียผมชอบว่ะ เฮ้ยแม่งสวยดูดิ เฮ้ยเฮียอารองไว้นี้สวยจัดเลยทุกคน เอาวางเลยเฮียโคตรเท่ ผมไม่ชอบที่หน้าอารองเลยนะแต่เฮียการ์ดนี่แม่งเท่จริง โอ้ย อุ้ยแม่งเอาเรื่องอะเนี่ยทุกคนเชี่ยลองตัวนี้ไม่เอาเรื่องว่ะ ใจผมสั่นเลยอ่ะการแม่งสวยมากอ่ะ มาแพ็คต่อไปนะครับบาร์แรกเป็นหนึ่งใน หัวหน้ากลุ่มโจรสลัดหนึ่งในอุ้ยลิ้นกูเป็นอะไรวะเนี่ยหนึ่งในหัวหน้าหน่วยของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับผมจำชื่อเขาไม่ได้จริงทุกคนมันมีหลายคนเกินไปทุกคนโอเคอันนี้บากี้นะครับอันนี้จำชื่อได้แม่นเลยนะครับผมไอ้นี่ก็อยู่ หนึ่งในแม่ทัพขนมหวานใช่ไหมชื่ออะไรบ้างช่างมัน จำชื่อไม่ได้ละอันนี้ ป้าคนนี้ที่เป็นหมอดูดวงในเกาะมนุษย์เงือกใช่ไหมทุกคนจำชื่อไม่ได้อีกแล้วโอ้โหไม่จำชื่อยากอันนี้คาตาโกรินะครับอันนี้จำง่ายอยู่ <laughs> มาต่อมาเป็นชาร์ลอตพุดดิ้งนะครับผมเฮ้ย เอาว่า ทุกคนสวยอะเป็นการ์ด rare นะครับสวยอะเฮ้ยพุดดิ้งสวยมาก ข้างหลังมีอะไรข้างหลังเป็นตัวเกมเหมือนเดิมนะครับผมเฮ้ย พุดดิ้งสวย เฮ้ยการ์ดสวยอะแต่ว่าอาลองสวยกว่าถ้าพูดตามตรงอาลองสวยกว่า <laughs> อาลองการ์ดอย่าเรียกว่าสวยเรียกว่าเท่เรียกว่าการ์ดอาลองแม่งเท่กว่านะครับ มาต่อมานะครับผมจะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคาลิเฟอร์นะครับผมบิ๊กมัมนะครับผม อันนี้เป็น อู่ต่อเรือวอเตอร์เซเว่นนะครับผมอันนี้ลุงที่อยู่ในป่าเนาะใช่ไหมที่ลูฟี่เคยชวนแกขึ้นเรือ <laughs> ต่อมาเป็นไอ้นี่ CP9 จำชื่อไม่ได้เหมือนกันตัวนี้จำชื่อไม่ค่อยได้ ตัวนี้คุณหนูขยะใช่ไหม คุณหนูขยะนะครับมีอูซบนั่นเองอันนี้ก็วิบวับนะครับแต่ว่าไม่สวยเท่าของไอตัวอาลองอยู่ดี <laughs> สวยเท่าอาลองอยู่ดีไปเร็วๆเลยนะทุกคนผมจะไปเร็วๆเลยนะครับตัวไหนจำชื่อไม่ได้เนี่ยทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกได้เอ้ยพี่นาทีนี้พี่มันตัวนี้มันชื่อนี้นะครับผมอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้เป็นแรดที่คุม Impel Down นะครับผม ต่อมาเอ้ยนี่มันก็อยู่ใน Water 7 เนาะใช่ไหมอยู่ใน Water 7ไอ้นี่แม่ทัพพวกอะไร ลุงคนนี้นี่มาฉากแรกๆเลยนี่หว่าที่หมาตัวนี้มันโดนขังใช่ปะ ใช่ไหมเอ้ยหรือหมาตัวนี้มันโดนเฝ้าที่มาเฝ้าโซโลปะวะเออว่ะ จำไม่ได้เหมือนกันเฮ้ยเฮียโคตรนานเลย ส่วนตัวนี้มันน่าจะเอ้ยตัวนี้ได้เป็นตัวในเกมป่ะทุกคน ใช่ไหมผมเห็นมันยืนน้องคนนี้ยืนคู่กับลูฟี่อยู่ผม ใช่ไหม ผมว่าน่าจะมาจากตัวในเกมนะครับผมอันนี้คาตาโครินะครับผมแบบแรโอ้ยเฮียขอบทองด้วยทุกคนดูดิ สวยอะขอบทองสวยมากแต่ยังไม่เท่าอาลองอาลองสวยสุดอยู่ในตอนเนี้ย หัวหน้าหน่วยของจุ่มโจรสลัดหนวดขาวจุ่ม <laughs> กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวใช่ไหมเออจำชื่อไม่ได้เลยทุกคนเฮีย คือเวลาเราผ่านมานานๆเราจำชื่อไม่ได้จริงๆนะนอกจากคนที่แบบเขาดูวันพีซดูวนหลายรอบอ่ะเนี่ยนะจำได้จริงๆ อันนี้คือเมียของ อาลาดินใช่ไหม <laughs> ตัวนั้นชื่ออะไรวะไอตัวนี้เป็นเพื่อนจินเบย์อาลาดินปะ เออ ชื่ออะไรนะ ช่างแม่งอะ <laughs> จำชื่อช่วยบอกหน่อยอันนี้ที่เป็นลูกน้องของตอนแรกที่เป็นลูกน้องของแฟรงกี้อุ้ย art สวยมากทุกคน โห art บึ้มบึ้มคือลือ อันนี้ลูมิด้าอันลูมิด้าตอนยังไม่มีผลไม้ปีศาจนะครับผมอันนี้เป็นบาร์กี้เชี่ยบาร์กี้รังมันลังเท่ว่ะทุกคนเชี่ย art แม่งสวยมากอันเนี้ยผมชอบว่ะ เชดโด มันโก้ มันโก้ตัวนี้ผมเห็นขายอยู่ที่ไต้หวันใบละ300นะครับผมผมเพิ่งไปเห็นมาเลยตอนแรกจะซื้อมาแล้วแต่ว่า เฮียลองเปิดกล่องนี้ดูก่อนดีกว่า <laughs> ลองเปิดกล่องนี้ดูก่อนดีกว่านะครับผมเฮียแล้วได้จริงเชี่ยแล้วมันก็สวยมากดูดิ เชี่ยเซตนี้มันเป็นแบบสีฟ้าอะไรที่แบบมันสวยมากเลยนะผมว่าสีฟ้ามันเด่นใช่ไหมในชุดเนี้ย มาต่อมาเป็นอันนี้คุณ ที่อยู่กับคุณหนูขยะที่เป็น ชื่อแมรี่ปะชื่อจำชื่อไม่ได้อันนี้เฮเมโป้ตอนสมัยเด็กๆเลยเฮีย อันนี้คือโอเว่นตอนกำลังเดือดน้ำนะครับผมอันนี้เป็นมนุษย์คาราเต้อันนี้ก็เป็นมนุษย์เงือกคาราเต้ที่อยู่กับอาลองตอนแรกนะครับผมอันนี้นามิชุดโอ้ยอันนี้นามิชุดแรกเลย ไอ้นี่คือคนที่แบบสั่งการในทหารเรือนะครับเฮโดเฮ้ยสวยนะใช้ได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่แปลว่าก็ใช้ได้แหละใช้ได้ที่แปลว่าใช้ได้ ไปเราตัดไวๆนะทุกคนผมจะผ่านไวๆนะครับอันนี้ลูมิด้าเหมือนเดิมซ้ำละ อันนี้เป็นพวก เฮ้ยนี่ฉากนี้จำไม่ได้จริงทุกคนฉากนี้จำไม่ได้อันนี้คือพวกคุกอินเพลดาว อันนี้สู้ในวอเตอร์เซเว่นนะครับผม รถไฟอันนี้จังโก้เฮียหลอกคนอื่นหลับเอง อันนี้เป็นทีสที่เป็นฉากที่ ซัสได้ผลไม้ปีศาจแล้วทีสก็แย่งมานะครับผม มาครับทุกคนอันนี้ก็หนึ่งในพวก นักรบขนมหวานใช่ไหมไม่ใช่แม่ทัพดิต้องเป็นเรียกว่านักรบขนมหวานใช่ไหมอันนี้หนึ่งในหัวหน้ากลุ่ม หัวหน้าหน่วยของโจรสลัดหนวดขาวปะจำไม่ได้อันนี้คุณอุคุนเพดาววันนี้บากี้อันนี้นั้นอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นวอเตอร์เซเว่นเหมือนกันนะครับผมจำชื่อคนลุงคนนั้นไม่ได้อุ้ยอุ้ย เชี่ย อันนี้คือดอนครีกอะ เชี่ย เชี่ยโคตรสวยเลย SR นะครับดอนครีกเชี่ยสวยจัดเลยอะ เชี่ยแต่ก็ไม่เท่าอาลองอาลองสวยสวยสุดอยู่ตอนเนี้ย <laughs> ยังไม่เท่าอาลองยังไม่มีใครเท่าอาลองนะครับตอนนี้ สุดยอดเลยวะ เชี่ยอาลองไม่สวยจริง อันนี้อูซบนะครับผมอันนี้ตอนอยู่อะไรนะตอนอยู่กับตอนสู้กับพวกอาลองนะครับผมอันนี้อาลองกับลูฟี่เฮียมาด้วยพร้อมกันเลย อันนี้บอกไปแล้ว อันนี้เป็น บิ๊กมัม ไอ้ที่บิ๊กมัมฉากไหนวะอันนี้ลืมไปแล้วอะ ช่างมันเถอะอันนี้เป็นกิ้งนะครับผมเดี๋ยวเฮ้ยสวยนะนี่เป็นกิ้งนะครับผมมีดอนคีก็ต้องมีกิ้งว่ะเฮีย มาด้วยกัน อันนี้เรียสล็อบบี้นะครับผมอันนี้ก็อันนี้จำชื่อมันไม่ได้อะตัวนี้จำชื่อมันไม่ได้ อันนี้พวกกลุ่มโจรสลัดอุซบนะครับผม อันนี้ก็อยู่ในเรืออันนี้ก็คุณ จำชื่อไม่ได้พี่ชายโลกบาลแฟรงกี้อ่ะ คุณอะไรนะ คุณ เฮ้ยลืมชื่อ จำได้แต่ชื่อเนี่ยไอเนี่ยมันชื่อไดโนเสาร์ <laughs> เฮ้ยหุยซันจิอีเค ซันจิแบบ rare นะครับ เชี่ยสวยว่าซันจิแบบ rare สวยมากอ่ะนี่คือแบบ โอ้ ทำมาวางกับพุดดิ้งนี่เองเฮียสวยว่ะ ทุกคนแม่งสวยจริงเฮียซันจิกับพุดดิ้งเอาไว้ด้วยกันคือสวยมากเลยนะ มันเป็นการ์ดต่อเนื่องกันอะคือสวยสวยจัดเลยอะ ต่อมา หมอนี่ใครวะชื่อไม่ออกจริงใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ อันนี้คือคุณลุงที่อยู่กับนามินั่นเองนะครับผมอันนี้จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับผมอันนี้ไอจาบราฮะจาบรา CP9 นะครับอันนี้หนึ่งในกลุ่มโจรสลัด หนวดขาวหน้าหน่วยโว้ยลิ้นกูพันหมดแล้วเนี่ยฟลับเขาให้อันนี้เป็นตอนที่หนวดขาวสู้กับ หนวดดำเอ้ยไม่ใช่หนวดขาว เอสสู้กับหนวดดำนะครับผมเอสสู้กับหนวดดำอุ้ยสวย อู้เนี่ยใบอย่างเงี้ยในไต้หวันขาย300นะทุกคนใบแบบใบอย่างเงี้ยใบพวกแบบมีขอบทองอ่ะเฮียไต้หวันขาย300นะ เฮียโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ นี่ก็ตัวเดิมนะครับซ้ำจาบราซ้ำนะครับผมอันนี้เคลมี่นะครับ อันนี้คาคุนะครับผมอันนี้อยู่ตอนอยู่โอรอต่อเรือคาคุต่อเนื่องเลย <laughs> อันนี้คุณป้า เขาเรียกอะไรคุณป้าเบเมลอ่ะคุณใช่ปะคุณป้าอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่นั้นแม่นามินี่มันเบเมลไม่ใช่ เหี้ยป้าที่ชื่ออะไรวะลืมแล้วอ่ะ อันนี้ฉากไหนเนี่ย อันนี้ฉากไหนวะ ฉากล้มคุณยักษ์เหรอใช่ไหม ฉากที่กระแทกคนยักษ์ล้มใช่ปะอันนี้ หนึ่งในหัวหน้าหนวดขาวอันนี้ปากกระจูบอันนี้อยู่นี่ไอ้อาลองอันนี้ก็ลุงอีกคนนึงที่อยู่กับไอ้ซันจิครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นนามิคนเบมิวแล้วก็พี่ของนามินั่นเองนี่ เขาชื่ออะไรนะผมลืมชื่ออีกแล้วเหรอเนี่ย เฮียคุณผสมเปอร์เซ็นต์มันพีชแล้ว ชื่ออะไรบ้างวะแต่ละตัวมันเยอะเหลือเกิน เฮียที่แค่เปิดการเล่นๆมันเยอะมากเลยอ่ะฉากแต่ละฉากเลยซ้ำ ซ้ำผมจะข้ามมาเลยแล้วกันนะ ไอตัวนี้เป็น ตัวที่อยู่กับ ยิงกับไอ้นั่นใช่ป่ะดันคลิกนะครับผมอันนี้เป็น ตัวที่อยู่ในนั้นนะครับผมเป็นหนึ่งในคนเก่งอันนี้คือใคร ไอหมอนี่ใครวะลืม <laughs> หมอนี่ใครกราฟ แล้วก็มันก็โอ้โห เนี่ยมันโก้สองใบ เดี๋ยวนะ ฮะ มันโก้ไม่เหมือนกันด้วยเหรอเนี่ย มันโก้ที่เป็น SR แบบไม่เหมือนกัน วู้ วู้ สวยทั้งสองใบเลย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะใบนี้โอ้โหใบนี้เทียบเคียงอาลองเลยนะใบเนี้ย สวยอ่ะใบนี้คือสวยเลยอันนี้เทียบเคียงอาลองได้เลยเนี่ยนี่ซ้ำนะครับผม อันนี้ซ้ำไปแล้วเริ่มไปแล้วเริ่มไปเร็วแล้วเริ่มไปเร็วถ้าซ้ำเริ่มไปเร็วแล้วปึ๊บอุ้ยบิ๊กมัมนะครับผมบิ๊กมัม ต่อมาก็เป็นนามินี่ ตอนที่แบบ <laughs> กรีดแขนตัวเอง <laughs> แล้วลูฟี่ก็มาปลอบแต่พี่จะจัดการเองนี่ฉากนี้เลย ไม่อยากได้รอยสักอาลองแล้วนี่ ไป ปึ๊บอันนี้คือ อันนี้ฉากไหนวะเนี่ยอ๋อฉากลูฟี่เตะ ตอนครีกล่วงนะครับผมนี่ อันนี้ก็ CP9 นะครับผมอันนี้ก็คือ อู่ต่อเรือเหมือนกันนี่คลิเฟอร์เย็ดโดโคตรสวยคลิเฟอร์สวยมาก สวยมาก ชอบจริง ผู้หญิงในพวก CP เนี่ยน่ารักทุกคนเลย นี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหัวหน้า หนวดขาวนะครับผมทิ้งทุกพันอย่างเงี้ยอันนี้วัวของ วัวเมื่อก่อนอยู่กับใครนะเมื่อก่อนอยู่กับอาลองใช่ไหมตอนหลังอยู่กับใครไม่รู้จำได้นะ อันนี้พี่นามินะครับผมแล้วอันนี้ก็คือหนึ่งในแม่ทัพขนมหวานเอซ่าแครกเกอร์นี่เองเฮ้ย เชี่ยโคตรเท่แครกเกอร์เยทู หน้าหลังวิบวับอ่ะทุกคนแม่งเท่จัด นี่ผมน้ำตาจะไหลแล้วนะเนี่ยแม่งเท่มากๆเลยตาย เท่เกินไปแล้ว เอ้ยนี่ดูแล้วไอ้นี่ดูแล้วไอ้นี่ดูแล้วไอ้นี่ดูโอ้โหนี่ซ้ำ5-6ใบละข้างหลังโอ้ยนี่บิ๊กมัม แล้วข้างหลังก็เป็นสมูทตี้นะครับผมโอ้สมูทตี้สวย นี่พี่ต้อมคงชอบบึ้มบึ้มคือลือเนี่ยคือนี่ใช่เลยนี่สมูทตี้เลย สุดยอดโหการในโต๊ะเต็มไปหมดเลยทุกคน <laughs> เย็ดโด เฮ้ยมันเอาเรื่องอ่ะมันชอบมันสวยอ่ะ ไป อุ้ยอุ้ยขอบทองอย่างเงี้ย ผมที่พยายามจะแบบนี่ซัสนะครับผมอันนี้ชิทาโฮชิ แล้วก็อันนี้เป็นลูฟี่ที่ต่อยรุจิแรนะครับผมขอบทองสวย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  นะต่อมา มาใกล้หมดแล้วทุกคนใกล้หมดแล้วครับนี่ต่อมาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบิ๊กมัมปึ๊บปึ๊บฮัจิแล้วก็นี่เมื่อกี้ลูฟี่ต่อย รุจิตอนนี้รุจิต่อยลูฟี่อะไรวะเนี่ย มันเป็นการ์ดต่อเนื่องกันเหรอมันเป็นการ์ดต่อเนื่องกันเหรอคน อะไรครับเนี่ย นี่มึงมาต่อกันได้ยังไงเนี่ยอันนี้ CP9 เยอะชิบหาย อันนี้คือ CP9 จะมาเยอะจังวะ มาต่อไปอันนี้ อ๋ออันนี้กัปตันคุโระนี่กัปตันคุโระ เหมือนเดิมปุ๊บเอ้ยลูฟี่ ลูฟี่ใช้เกียร์โอเค ลูฟี่เกียร์2นะครับผม อันนั้นสู้กับตอนสู้กับไอ้ดอแมนชื่ออะไรนะ บูโน่ใช่ไหม นี่ชึบ อันนี้ชื่ออะไรนะอะไรล่าล่านะเอ้ยอุ้ยสวยอ่ะ ของ S นะครับผมนี่อันนี้ ปึ๊บ ปั๊บนี่เซฟขาแดงนี่ เบาเบาเลย <laughs> เบาเลยตอนแรกดีตอนเบา ตอนแรกดีตอนหลังเบาเลยอ่ะทุกคน ตอนแรกดีหลังๆเบาอ่ะ ไอ้นี่มาในเกมนี่หว่าตัวเนี้ยใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ก็มาในเกมปะไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ ไม่มีนะไม่เคยเห็นในอนิเมะใช่ป่ะหรือว่ามันมาในอนิเมะแล้วกูลืมป่ะ จำไม่ได้ว่ะทุกคน จำไม่ได้เลยตัวนั้นอ่ะ ฮึบต่อไปเป็นไอ้ตัวแมวที่อยู่กับกัปตันคุโระนะครับผมนี่ ครับ แล้วอันนี้ก็ช่างต่อเรือนะครับผมอันนี้ก็จุ๊บจุ๊บ แล้วก็บรูโน่นะครับผมดอแมนของเรานั่นเองซึ่ง แม่ผมรู้สึกว่าการที่เราเปิดกล่องใหญ่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่า มันได้ไม่ค่อยคุ้มเท่ากับเปิดกล่องเล็กๆเอ้ยไม่ได้เรียกว่าไงเปิดแบบใบเล็กๆที่แบบเราทยอยหยิบผมรู้สึกว่าแบบนั้นเรารู้สึกคุ้มกว่า แต่พอเป็นแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วกูทำคลิปยาวด้วย <laughs> แต่ว่าถ้าถามว่าเด็กนี้ชุดนี้คุ้มไหมผมรู้สึกว่ามันคุ้มช่วยคุ้มนะครับอาลองก็สวย นะครับผมแล้วก็มันโก้2แบบสวยทั้ง2แบบเลยชอบนะครับผมแล้วก็มีพวกซันจิพุดดิ้งอะไรเงี้ยก็คืออันนั้นก็คือสวยแล้วก็ชอบเหมือนกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe พี่ด้วยนะจ้าสำหรับวันนี้ไม่มีจริงแล้วบายบีมาแต่นี้ ฝันดีครับทุกคน